เกมรุกเนี่ยดูเป็นเกมรุกที่ดูลงตัวมากๆในในปีนี้นะในมุมพี่นะดาร์วินนูนเยสโคดี้กักโปโมซาร่าโชต้า ลุยส์ดิอาสซึ่งหลายคนก็มองว่าเฮ้ยอันนี้เอาจริงๆบางคนมองว่ามีองค์ประกอบรวมที่ดูดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้คือซิตี้นี่มีฮาแลนด์มีอัลบาเรสก็จริงแต่มันก็มีประมาณสองตัว
ค่ะ อืม
ที่เป็น แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีหลายตัวที่สามารถ rotation ได้จริงๆแต่วันนี้พอโจต้าเจ็บไป นูนเยสที่เหมือนจะฟอร์มดีเลยปีนี้แต่หยุดยิงไปเจ็ดแปดนัดแล้วนะ ไม่ยิงเลยนะ
อืม
อ่าแล้วก็ดูจะหลุดหลุดความมั่นใจไปโมซาร่าที่ นัดสองนัดที่ผ่านมาก็ดูดูจะอึดอัดอึดอัดประมาณนึง ดิอาสเองก็ดูเหนื่อยๆกักโปเดโดนถอยลงไปเล่นตัวต่ำแล้ว ติ๊กมองยังไงกับเกมรุกปีนี้
เกมรุกปีนี้เอาจริงดีว่าการ ประสานงานกันมันมันลงตัวนะคะมันลงตัว
ครับ
โดยเฉพาะการประสานงานกันระหว่างโมซาร่ากับดาร์วินนูนเยสที่เรียกได้ว่านี่คือดูโอคู่ใหม่ของลิเวอร์พูลเลยที่
อืม อ่า
เรียกว่าบางเกมเพื่อนก็ปั้นกัน
เข้าขาเข้าขา อืม
ที่หมายไว้ป่วงก็ต้องพูดคำนี้นะว่าปั้นจริงๆ
ใช่
แต่คือตอนนี้ติ๊กว่าปัญหาของดาร์วินนูนเยสอะก็คือเรื่องของการยิงมากกว่าเพราะเหมือนบางครั้งอะ เหมือนเขาอาจจะคิดเยอะไปหน่อยหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่คือ
อืม
มันยิงแล้วมันแม่นคานแม่นเสาอ่ะจนมันมีสถิติออกมาว่าดาร์วินนูเนสนี่คือคนที่แม่นเสาเป็นอันดับสองเลยนะ
อืม ไอ้
ที่แบบยิงชนเสา
บางบางทีนะยิงให้เขาง่ายกว่าอีกนะแม่งยิงชนคานชนเสาไงนะ
ใช่ ใช่คือบางทีผ่านผู้รักษาประตูไปแล้วเหลือแค่เสากับตาข่าย
อืม เออ มึงก็เอาจนได้นะ
เข้าตาเข้าเสา คือคือเราก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดาร์วินนูเญซมากกว่ามากมากมากนะเวลาเนี้ยเพราะว่าเอาจริงนะตอนนี้เรียกว่าการประสานงานการเติมเกมรุกขึ้นไปเนี่ยมันทำได้ดีแล้วบางเกม
อืม อืม ทำได้อืมอืม
แต่มันเหลือแค่เรื่องของการจบสกอร์
ครับ
ที่เขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีถ้าหากว่าเทียบกับเวลาเล่นทีมชาติดิว่าเขาทำได้ดีกว่านี้นะคือเขาดูมีความผ่อนคลายกว่านี้
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรที่ทำให้เขาแบบ
เครียดมากเหรออืม
กดดันจนแม่นเสาแม่นคานอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
คือคือพี่เนี่ยเป็นคนที่พูดตรงๆคือชอบดาร์วินนูนเยสด้วยสไตล์ด้วย character แต่บางครั้งเนี่ยพอเห็นเขาพลาดจังหวะง่ายๆก็สงสารนะเพราะรู้เลยว่า
ค่ะ อืม
ว่ามันจะต้องแบกรับความกดดันหลายๆอย่างซึ่ง
ใช่
ถามว่าแฟนๆในแอนฟิลด์อ่ะไม่เคยมาโห่เขาหรืออะไรนะแต่นั่นแหละแม่งเหมือนเป็นดาบสองคมว่าพอพอมันพลาดง่ายๆไปแล้วทีหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเขาจะพยายามอ่ะจนบางทีมันเกร็งไปหมดติ๊ก
ใช่ใช่ค่ะคือดาวินนูเนียสเนี่ยอย่าให้พลาดเกินสองครั้งนะคือคือแบบพอครั้งที่สามมาเขาจะเริ่มแบบเหมือนติ๊กว่าเขาเริ่มจะมีอารมณ์กับเกมด้วยเริ่มมีอารมณ์กับตัวเองอ่ะแบบเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
เขาแบบจะหงุดหงิดกับตัวเองอ่ะว่าแบบ ว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไร
เพราะว่าแพท passion เขาอ่ะมันเยอะมาก
ใช่ใช่เขาเป็นนักเตะที่มี
อืม
passion สูงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือข้อเสียของดาร์วินนูเนียสที่ติ๊กมองคือว่าพอเล่นกับ ใครก็ตามแต่ที่ ไม่ใช่โม เขาแบบอะกองหน้าเราจัดมาเซตไหนก็ตามแต่คือเวลาที่เขาได้บอลเนี่ยคือข้อเสียของดาร์วินนูเญซคือคือจะมองหาแต่โม
ใช่ใช่ใช่
มองหาแต่โมจ่ายให้แต่โมจ่ายให้แต่โม
ไม่ไปเองมั่งไม่ยิงอืม
ใช่ คือไม่ได้มองไปฝั่งซ้ายเลย อันเนี้ยคือข้อเสียแล้วว่าที่เห็นหลายๆคนบางทีบ่นเนาะบ่นดิอาซบ้างบ่นโจต้าบ้าง แต่คือดิว่าพอมันเล่นน่ะคือด้วยความคือบางทีเราต้องเล่นคือมันต้องเล่นเป็นทีมทีมเวิร์กมากกว่าเนี้ย คือต้องมีความเป็นทีมเวิร์กมากกว่านี้ คือดาร์วินนูเญซต้องมองหาเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ คือมองอาจจะมองไปทางอื่นบ้างที่ไม่ใช่โมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คือเราเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะไว้ใจโมมากกว่า
อืม
แต่คือบางครั้งอ่ะด้วยด้วยตำแหน่งของโมมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตำแหน่งอื่นอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เรื่องการสุดท้ายเป็นว่ามันก็เสียแล้วเพื่อนร่วมทีมก็ต้องพยายาม ทำด้วยตัวเองอย่าง โจต้าเองเวลาเล่น
อืม
ก็ต้องกินเองชงเองอ่ะ
เออพยายามไปเองใช่
เออแล้วอย่างเอ่อลุยดิอาสเนี้ยบางทีก็ลากเลื้อยเนาะคือด้วยสไตล์เขาคือมันเหมือนคล้ายๆแบบลากเลื้อย
อืม
one man show อยู่แล้วอะ
อืม
พอยิ่งพอมาเล่นแบบเนี้ยคือมันก็ยิ่งจะต้องหนักไปอีกอะ คือมันต้องแบบพยายามที่จะต้องเล่นไปกับบอล
อืม ครับ
มากกว่าเพื่อที่จะปั่นป่วนคู่แข่งได้เนี่ยเออติ๊กก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็บ่นอยู่หลายครั้งว่าดาวินเนียถ้าปรับเรื่องตรงเนี้ยได้อะที่ต้องมองไปฝั่งอื่นบ้างที่ไม่ใช่โมอะ
อืมอืม อืม อืม
มันน่าจะดีต่อทีมมากกว่านี้
อืมอืมอืมแต่ว่าก็โดยรวมพี่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมรุกที่
อืม
ปีนี้น่าจะไปได้ยาวๆนะด้วยด้วย
ใช่ใช่
นักเตะหลายๆสไตล์แล้วก็ด้วยความมั่นใจหรือว่าอ่าอย่าง senior แบบโมซาลาห์ก็เราก็จะเห็นว่าอ่าการยิงประตูถามว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของเขานี่แหละแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบสไตล์ของเขาไปเยอะ เป็นตัวให้เป็นตัวดึงกองหลังเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เล่นเพื่อทีมมากขึ้นจริงๆอันนี้ก็หลายคนคงเห็นนะฮะ
ใช่ค่ะ